พร้อมนะครับ ชมการแสดงสาวเจียงฮายนะครับ ตอนนี้แบ่งหน้าที่ลูก รู้สึกว่ามันจะจ้องกันไป หญิงอะไรอย่างนั้นนะ ขยับไปทางขวามือหน่อย เออนะ นาตาลีไปอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมลูก นาตาลีกับอะไร กับบิว อยู่ตรงกลางเลยลูก นาตาลีเรียบร้อยยังลูก เรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะ อ้าว ชมการแสดงกัน เจิญจวนป้อแม่ปี้น้องทุกท่านมาแอ่วเจียงฮายครับผม
มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ ไปเต๊อะไปแอ่ว ไปเต๊อะไปแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย ข้าเจ้าเป๋นสาวเจียงฮาย บ่เกยใจ๋ฮ้ายกับใผสักเตื้อ ข้าเจ้าเป๋นสาวเหนือ เหนือ ของประเทศไทย บ่าเดี่ยวเจียงฮายนี้ มีลิ้นจี่ มีลำไย ถ้าหากปี้น้องไป เจ้าจะเลี้ยงลำไย สีชมพู ไป ไปเต๊อะไปแอ่ว ไปเต๊อะไปแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย ไป ไปเต๊อะไปแอ่ว ไปเต๊อะไปแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย ข้าเจ้าจะปาไปไหว้ ป้อขุนเม็งรายตี้เคารพเชิดชู ขอพรหื้อทุกคนทุกผู้ มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ๋ ไป ไปเต๊อะไปแอ่ว ไปเต๊อะไปแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย ไป ไปเต๊อะไปแอ่ว ไปเต๊อะไปแอ่ว จังหวัดเจียงฮาย
โอ้ ยังได้อยู่
เจ้า ถ่ายคนชม
โอ้ ดีมากเลย